หน้าเนี่ยตอนแรก
ฮะ
<laughs> คุณหน้าก็ไม่บอก
คุณนาบ้องนบเตียตรา นบนบ
หมดไม่ได้คนหมู่บ้านนี้ที่ไหน
เอาไม่ใช่คนบ้านนี้ ถึงว่าพูดไทยชัดนะ
ฮะ
พูดไทยชัด
อยู่ฉางข้าวอยู่ตำบลโคไง
อ๋อ พระดาชงายเลยจ้ะ
ฮะ
ช้างขาวก็น้ำท่วม
ก็ก็ได้นี่อยู่นี่แล้ว
อ๋อ คิดว่าขับรถมาใส่มอง
โอ้ยท่วมผมมันท่วมหมดแล้วจน
อ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะพามาดูคุณพี่ได้ปลาเยอะมากค่ะ และก็กำลังแกะปลาออกจากมองนะคะ พี่เขาบอกว่าแกะสามรอบแล้วนะคะ เป็นปลาหมอจำนวนบอกเลยค่ะว่ามหาศาลมาก แกะตั้งนานแล้วนะคะเนี่ย แกะจนโบบันทึกวิดีโออีกเครื่องหนึ่งจนเครื่องร้อนเลยนะคะ ให้ดูพี่เขาแกะ วู้เยอะมากอ่ะ และปลาแบบเยอะมากนะคะ ไม่ว่าโบจะนั่งตรงเนี้ยปลาก็เนี่ยค่ะว่ายเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เยอะมาก
โอ้
โอ้พี่ใส่ตรงนี้ทุกวันไหม สามวันเนี่ย ตรงนี้เลยเหรอ
ใส่ตรงนี้เลยตอนตอนที่น้ำตอนแรกมันไม่ไหลผ่านตรงนี้ไงมันขึ้นมาตรงแค่นั้นนี่มันเพิ่งไหลผ่านเมื่อวานก่อน
โอ้ ใช่
วันนั้นก็มาไม่ใช่ป่ะเห็นอยู่
หนูมาทุกวันนะเนี่ย หนูอ่ะ หนูมาดูทุกวัน เดี๋ยวจะขออนุญาตซูมนะคะว่าพี่เขาได้ปลาเยอะขนาดไหนนะคะ เยอะมาก ปลาได้ยินเสียงปลา คนที่หว่านแหไปถึงไหนแล้วอ่ะ
นู่นบ้านเลยนู่น
วู้เยอะมา
โอ้มันติดอีกแล้วตรงนู้น
ก นู่น เพิ่งแกะมาแล้วก็ติดอีก พี่ต้องเดินไปข้างหน้าแล้วแหละ อย่าถอยหลัง เพราะมันไม่เสร็จ <laughs> มันจะไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก ปลาเยอะมาก อันนี้ก็โบ ยืนดูพี่เขาร่วมหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จมองหนึ่งเส้นเลย อันนี้เขาเรียกหนึ่งเส้นนะพี่ ใช่ไหม นี่นะคะ ก็อยากจะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมแถวตำบลท่าสว่างนะคะ บ้านปือสกวม เนี่ยก็คือน้ำได้ทะลักข้ามมาถนน แล้วก็ไหลเข้าสู่หมู่บ้านและก็ทุ่งนา และตอนนี้ระดับน้ำก็มีการขยายวงกว้างนะคะที่ไล่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ถนนลาดยางก็กำลังจะบรรจบกันแล้วนะคะ น้ำทั้งสองฝั่ง ชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านแถวนี้นะคะ ก็ต้องอพยพขึ้นมาอยู่บน อยู่บนเต็นท์ที่เห็นหลังคาสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เอายานพาหนะขึ้นมาไว้ข้างบนแล้วก็วัวควายที่เลี้ยงแล้วก็สุนัขนะคะ ก็ชาวบ้านก็ฝากบอกนะคะว่าถ้าใครมีน้ำดื่มที่เหลือหรือมันหรืออยากที่จะร่วมบริจาคให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ก็ขับรถมาได้นะคะ ท่านสามารถมาฝั่งที่เข้าเขาเรียกว่าบ้านตะเคียนคอโคนะคะ แล้วข้ามทางรถไฟมา แล้วทางนั้นเข้าได้ไหมพี่ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่เป็นทางโน้นอ่ะมาได้ไหม ถ้าเข้ามามาได้ไหม
ได้ครับได้
ได้ก็คือถามถามคนแถวนั้นก็ได้นะคะ ว่าบ้านตำบลท่าสว่างบ้านกะปือสกวมกะปือสกวมหมายถึงจระเข้ผอมนะคะ กะปือสกวม เพราะว่าชาวบ้านต้องการน้ำดื่มจำนวนมาก แล้วก็อาหารสัตว์ด้วยนะคะ ก็คือถ้าใครมีก็บริจาคได้นะคะ เป็นการช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเราไม่ทิ้งกันนะคะ วันนี้โบก็มาอัปเดตน้ำท่วม ที่โบพยายามมาทุกวันนะคะ ก็โบก็พบว่าวันนี้ระดับน้ำค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ แล้วก็คิดว่าวันนี้ฝนจะต้องตกลงมาเยอะเหมือนเดิมก็ภาวนาให้สถานการณ์น้ำเนี่ยลดลงเร็วๆนะคะ จะได้ไม่เกิดผลเสียในระยะยาวกับชาวบ้านและเกษตรกรที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ ถ้าใครชอบวิดีโอของโบอย่ารบกวนช่วยกดไลค์นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ แล้วก็ใครอยากทานปลาสดๆก็มาช่วยอุดหนุนกับเกษตรกรได้ค่ะ แถวเนี้ยเขาได้ปลาหาปลาเยอะมากนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ